ตะลุยเงี้ย โอ้โห เป็นฝูงโจ๊ก เป็นฝูงเลยเพื่อนๆ อยู่แล้วเพื่อนๆหลุด กระสูบน้อยมากตัวอย่างน้อยเลย โดนอีกแล้วหลุด เยอะมากปลากระสูบเพื่อนๆ โดนแล้วมันดิ้นตึกๆๆเลย เออมันดิ้นหลุดเอง เป็นนกเงือกปะวะ เสียงเหมือนนกเงือกเลยใช่เปล่าไม่รู้นะ เอาละเอาละ อย่าหลุดนะอย่าหลุดนะ อย่าหลุดนะอย่าหลุดนะมาแล้ว ในที่สุดเราก็ได้ฮะ
นาภูมิโดนแล้วครับเปิดจริงครับ หน้าบานแล้วครับ
ในที่สุดเราก็ได้แล้วครับ จากการที่หลุด ตั้งหลายตัวฮะ
เฮ้ย ไซส์ก็ไม่น่าขี้เล
นี่อย่างเงี้ยหลุดตรงนี้เลยถ่ายรูปให้หน่อย
นี่ครับนภูมิโดน สูบน้อยแต่ถ่ายรูปให้นภูมิ อ้าวเหี้ยไม่ได้ถ่าย
ถ่ายรูปดิ
นี่เดี๋ยว นี่ครับนภูมิโดนแล้วหนึ่งตัว ถ่ายรูปให้นภูมินะครับผม นภูมิปลดล็อกแล้ว หันปลาดีๆ โอเค
จะทำการปล่อยแล้วนะครับ ปล่อยตุ่มเลย เมื่อกี้ตรงนี้หลุดตั้ง 2-3 ตัว
เบ็ดไม่ตีเลยอ๋อตี หาย เหี้ยเล่นพวกกูใจหายใจคว่ำเป็นควาย กูมีประสบการณ์ตั้งแต่ที่ว่าไปไก่ทิศนั่นรอบนั้นแหละ แล้วกูอะเลยไม่ค่อยสันทัดเท่าไหร่ กูรู้ว่าถ้าเวลามันไปอะกูต่อให้มีเจ้าของกูก็ยังไม่ฟังหรอก
โดนอีกแล้ว ตรงนี้เยอะเยอะมาก
ผมโดนอีกแล้ว โดนตัวที่สองแล้ว
ตัวที่สองครับผม
ผมตีตื้นครับ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายรูปผมใหม่
ตัวที่สองอ่ะกัดเอคอนแทคสีแดงอ่ะ สีแดงยังไงก็หมานะที่นี่ชมพู
หลังจากติดเบ็ดเป็นเบ็ด วัง น่าไป
นะ
น่าลงไป
ของเก่าได้ <laughs> แต่กดตรงนี้ก่อน ตรงนี้ปลาเยอะมากเลยกระสูบเยอะมากเลยตรงเนี้ย โดนอีกแล้วครับ โอ้โหผมก็โดนน้องโจ๊กก็โดน ผมก็โดนนะโจ๊กก็โดน เนี่ยผมโดนแล้ว น้องโจ๊กโดนไหม ดูปลาน้องโจ๊กด้วยผมโดนปุ๊บน้องโจ๊กก็โดนเลย ว้าว
อยู่ไปได้อยู่ไปได้อยู่
โอ้สายสวยสายสวย
ไปได้อยู่
นี่ฮะ นี่ฮะ
ไปได้อยู่นะ
เอา โชว์ปลากันหน่อย
ปานนะภูมิครับ
<laughs> นี่นะ
เดี๋ยวเอาของผมขึ้นเลย
เดี๋ยวนะผมจะปล่อยละตัวมันเล็กจัดเดี๋ยวจะตาย
นี่
ปล่อยนะครับ
ไอ้ซ่า
ปล่อยแล้วปล่อยแล้วจะปล่อยแล้ว
โดนเป็นโดนเลย
โดนฮะโดนเอาโดนเอากดเอากดเอาสีแดงยังไงก็หมาน ใช่ไหมโจ๊ก ไม่ถ่ายแล้วรูปอะ โดนอีกแล้วอ๋อโดนอีกแล้วครับ อย่าหลุดนะขอร้อง ขอร้องอย่าหลุดนะครับหลุดหมดวันแล้ววันนี้ นี่ โดนอีกแล้วครับผม โดนอีกแล้วไซส์สวยไซส์สวย
ไม่ได้ถ่ายเหรอวะ ไม่ได้ถ่าย ว่ากูกด
ปล่อยนะครับ
ทำไมไม่ถ่าย ถ่ายไม่ต้องลง ถ่าย เมื่อที่ จะภูมิโดนบ่อยนะ เขาช่วงนะภูมิแล้วโอ้ยถึงก็ไม่นับแต้มแล้วจังหวะเนี้ย
อย่างนี้ดิ
ยังไม่ติด
อุ้ยโอ้ย
ไม่เข้ามาถกที่ตัดที่
อู้ขึ้นตัวเบลอเลย
แม่งกัดปึ๊กไม่ติดเฉยเลย คือกินอยู่ฝั่งนู้นเนี่ย โดนว่ะ
รู้สึกปลากระสูบที่นี่จะชอบจะอยู่น้ำตื้นนะ นี่ฮะ นี่ตามผมไล่มัน ไล่ตามผมมาเลย
นะภูมิเล่นที่เดียวได้เป็น10อะ
ยังไม่ถึง10เลย
กี่ตัวละ4ตัว
5 4 5ตัวหรือ4ตัวนี่แหละ
ตอนนี้เพื่อนเบ็ด ยัง
โดนนี่แกครับ หลุด
เอามั่งดีกว่า
โน่โน่โน่ไปไกลๆเลย
ไม่แบ่งใครเลยไง
ไม่แบ่ง กำลังเจอหม่องเลย
กำลังมันเลย ควายมาอยู่ที่ที่ปลาดีอย่างนี้ทำไมวะ เสียดายเนี่ยถ้าว่าควายไม่หนีไปนี่บอกเลยว่า
เพื่อนถ้าควายโดนแล้ว
ไม่ได้ลิ้มรสเลยตอนนี้ โดนอีกแล้ว ผมโดนอีกแล้วครับ
โดนอีกแล้ว ขยับไซส์มาอีกครับ
เฮ้ย
ขยับไซส์มา
ไซส์สวยอยู่นะ
ขยับไซส์มาแล้วครับ
ไซส์สวยอยู่นะ
ว้าวโห ขยับไซส์มาแล้วนี่ฮะ นี่โดนเต็มปากเลย
แล้วนะภูมิ
ถ่ายรูปให้หน่อย
นี่เดี๋ยวถ่ายรูปให้นะภูมิ มาเหมือนกัน
อ๋อฮะทางนู้นน้องเบ็ดก็โดน
น้องเบ็ดโดนอีกแล้ว
เอาโชว์ปลาหน่อยเบ็ดโชว์ปลาหน่อย
เบ็ดโดนอีกแล้วครับ
โดนเหมือนกันครับผม
โอ้ย
โอ้โหนู่นก็โดนนะสองคนเลยครับ ยกปลาโชว์หน่อยยกปลาโชว์หน่อย ยกปลาโชว์หน่อยคนละตัวเลยคนละแต้มเลยครับ ไม่รู้ ปั่นมาเบ็ดอัดออกไปข้างนอก โดนอีกแล้วฮะ
เข้าหินวะ เข้าใต้หินวะ
ใต้หินเนาะไปไป ไป ไปแล้วไปแล้วไปไปอึ๊บอึ๊บโอ้ตัวใหญ่
กด
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้ อ้วนตัวอ้วนมากเบ็ด
เอ้ยตะเพียนเหรอ เอ้ยกระสูบอะไรวะ
ปลากระสูบ กระสูบไปทางนู้นเดินไปทางนู้นนี่มาตรงนี้ก็ได้
โอ้ย
เปิด
โอ้ย
กระสูบบ้าอะไรวะเนี่ย
โอ้ยบอส กระสูบคด กระสูบโดนไฟวะเนี่ย
เอ้ย
บอสมีเบ็ดจัดบอสอีก
บอสอีกโอ้โห
ตัวคดเลยครับน่าจะโดนไฟมาได้หล่นลื่นหล่น
ตัว โอ้โหเพื่อน
มาตรงนี้
แย่ครับ
ไม่โดนไฟก็โดนข่ายครับ
แย่อย่างเงี้ยน่าจะโดนข่ายแหละ
น้องอาจจะโดนข่ายรัดนะ
โอ้โหไอ้ห่า
ตรงไหนดิ
เฮ้ย
ไปทางเดิมเดี๋ยวเพื่อน
โดนไปหาเบ็ดไอ้
ไม่ได้
สูงถึง
ตัวมันใหญ่
เอาปลาปลด
ถ้าพี่ไปก่อนอะ
ปลดปลาปลดจับปลา
ถ้าพี่ไปก่อนอะผมอาจจะไปได้
รับปลารับปลา เปิดเบรกให้โจ๊ก
โอ้ยเต็มปากด้วยไม่ต้องกลัวหลุดเลย
โอ้โหปลากระสูบปลาโคตร
ปลาคดปลาคดไม่ใช่ปลาคอนะปลาคด
ปลาโคตร
เห็นไหมบอกว่า
วันนี้สนุกมาก
โอ้ยฝาเบ็ดโดน บอสทุกตัว โอเคเดี๋ยวถ่ายรูปให้เพื่อนเลย
เดี๋ยวถ่ายรูปเดี๋ยวก็ถ่ายรูปเสร็จเดี๋ยว น้องเบรกก็ทำการปล่อยปลาฮะเดี๋ยวเราก็ไปหาปลากันต่อดีกว่าครับ เราไม่รอฮะ น้ำอย่างลึก ปลากระสูบขึ้นมากัดก็ให้รู้ไปดิ โอ้ โอ้โห โอ้โหโอ้โอ้ โอ้ โอ้ อือหือมุดอย่างเดียวเลย มุดอย่างเดียวเลยเพื่อนๆ
สวยแก้วอ่ะ นะผมโดนได้สวย
โอ้โอ้ยตกก้อนหิน โอ้ โอ้ พูดไม่ทันขัดคำถ้าน้ำใสอย่างนี้ปลากระสูบจะขึ้นมากัดไหม อือฮือ นี่ฮะเทียบกับลอกฮะ ว้าว
สวยงามครับ
ถ่ายรูปให้หน่อยถ่ายรูปให้หน่อย
ได้
พูดไม่ทันขาดคำถ้ามีปลา
นี่ครับ อือหือNA PooMโดนแล้วจะถ่ายรูปให้NA PooM
พูดไม่ทันขาดคำเลยเพื่อนๆ
นี่เสียว ถ่ายรูปเฮียไม่ได้ถ่าย นี่ครับNA PooMโดนอีกแล้วตัวใหญ่ สวยเลยครับ
พูดไม่ทันขาดคำเลยอะ น้ำใสแบบนี้ถ้ามีกระสูบขึ้นมากัดนะ โดนเลยครับ
เหยื่ออะไร
เอ๊ะคอนแทคสีแดง
อีกแล้ว
หมานสุด
มันหมานจริงๆครับ
ถ่ายรูปให้หน่อยถ่ายรูปยัง
ถ่ายรูป
เดี๋ยวน้องช้ำ
อีกที โอเค
เดี๋ยวทำการปล่อยแล้ว
โอ้ยผมยังไม่โดนตัวใหญ่กับเขาเลยอ่ะ จับน้องดีๆไม่ได้เหรอ ไซส์
โดน สามขอเต็มๆเลยอะ
ครับNA PooMเราก็หน้าบานขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะ
เริ่มลืมตาอ้าปากได้ละ
โอเคปล่อย
ปล่อยแล้วครับ
พี่เอาหน่อยไหม โอ้ยแรงดีแรงดี
แรงดีมาก
แรงดี เรียบร้อยนะภูมิจกบอสไปแล้ว ภูมิโดนบอสแล้วโจ๊กไม่มัวแต่ถ่ายไอสัตว์
มันออกมาจากหินน่ะ
อดแดกไปดิ โจ๊กอดแดกตลอดอะ โจ๊กยังไม่ได้เห็นตัวบอสนะมัวถ่ายคลิป เริ่มจากที่บนนี้นะ แต่ว่ากูไม่กลัวอะไรกลัวเลือดกำเดากูจะไหล ร้อนเหรอ
พักก่อนไป
ดีครับนี่นะพวก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปลาเข็มหลุด ไอ้เหี้ยนึกว่าติดอะไรติดปลาเข็ม
ขึ้นเกินว่าอะไรยาก หวัดไม่ไหวแล้วเนี่ย
เอา ถ่ายถึงก็ถ่ายคลิปกันไม่หวั่นไม่ไหวแล้วเนี่ยเดี๋ยวติดหลุดติดหลุดติดหลุดอยู่นั่นแหละ
สุดยอดจริงอะ
ไปปล่อยแล้วก็ไปหมายต่อไปเถอะ มากูขอปล่อยมั้งกูอยากปล่อยปลา
เดี๋ยว
เดี๋ยวผมปล่อยปลาของน้องโจ๊กแล้วนะ
ไม่ได้ถ่ายเลยครับอันเนี้ยบอกเลย
นี่ ไปแล้ว
ขอหน่อยวะ ของใจตัวพี่วะ บอสเลยละ
ไปคนละไม้แล้วเราก็เดินทางกันได้ละ
ปิดเบรกแม่งแล้วไม่สนใจแล้วจังหวะเนี้ยงั้นนะ
เบรกก่อนเลย
ก็ออกได้แหละแต่ก็ ไม่ถึงก็อ่อนเกินละ
ไปไปเฮ้ย
กูจะไม่ยอม ว่าไงมีอะไรครับลูกพี่
นี่ เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมไอ้ที่ ขึ้นขาวบนก้อนหินเนี่ยขาวๆเนี่ยขาวๆเนี่ย อันนี้ไม่ใช่เชื้อรานะครับเนี่ย แล้วขาวเนี่ยบนเนี้ยไม่ใช่เชื้อรานะเพื่อนๆเนี่ยอย่างก้อนเนี้ย ก้อนนี้ก็ไม่ใช่เชื้อราเหมือนกัน เกลือครับ เกลือเนี่ย เกลือเค็มๆเลย
เค็มเค็มจริงๆ
เค็ม ฮะตอนนี้ก็ ถึงจุด checkpoint สุดท้ายอะ วันทริปนี้ที่เรามาถึงอะ กำลังโม่ข้าวโม่อะไรกันอยู่เลย น้องโจ๊กอร่อยเปล่า
ครับ
ตอนนี้เป็นเวลา บ่าย 2:40 อะเราถึงจุด checkpoint แล้วเราจะเตรียมตัวกลับ ครับตอนนี้ก็ ถึงที่จอดรถแล้วแต่ที่จอดรถยังอยู่ข้างบนเนี้ย แต่เรานั่งพักกันก่อน ตอนนี้เป็นเวลา กี่โมงเลย 4:25 ใช้เวลาเดินทางออกจาก จุด checkpoint สุดท้าย เท่าไหร่ กี่ชั่วโมงราวๆ2 ชั่วโมงมั้ง
ประมาณตั้งแต่ประมาณบ่ายสองกว่าบ่ายสอง
ตอนนี้เราก็จะเตรียมตัวกลับบ้านแล้วครับ
กว่าจะออก บ่าย
ก็ออกจากกว่าจะออกจากชมพูก็ประมาณ
ยอด
น่าจะ6 โมงครับ กว่าจะถึง ออกจาก
ทางออก
โก่งไม้แดง
กว่าจะถึงทางออกชมพู
เป็นวัน
ถ้าให้ถึงบ้านจริงๆเลยประมาณเกือบ2 ทุ่ม
ใช่ ประมาณทุ่มกว่าๆถ้าเราอัดเต็มที่นะ
รอบแล้วก็สองจะเต็มที่ไง
ไม่อัดก็อัดยังไงได้
รอบนี้รถโจ๊กนะไม่ใช่รถผมนะ อย่าลืม
ฮะยังไงก็ฝากติดตามนะฮะ สายคุยไม่ลุยนาน
กับอะไรนะของพี่อะไร
NA PooM
NA PooM ฟิชชิ่ง
Fishing Thailand สายคุยเหมือนกัน
สายคุยครับทีมงานสายคุยทั้งนั้นแหละครับ
สายคุยทั้งนั้นนะครับ
ชอบคุยครับ
แต่
ก็
ขี้โม้
ว่าแยกช่องกันเพื่อ ลงคลิปประสบการณ์ของตัวเองไว้ครับผม
ขี้โม้สายขี้โม้ ชอบขี้โม้สายคุย
คุยไง อย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกัน